ข้อนี้ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าธาตุ transition เนี่ยเป็นธาตุที่มีเลขออกซิเดชันได้หลายค่าเวลามันเกิดสารประกอบนะครับ เห็นไหมข้อนี้ถ้าน้องรู้ว่าธาตุสมมุติ G กับ T คืออะไร แล้วจำสมบัติได้นะครับ ก็จะตอบข้อนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับมาอยู่กับพี่ในข้อสอบเคมี A-Level นะครับข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของโครงสร้างอะตอมแล้วก็ตารางธาตุนะครับข้อนี้เนี่ยให้ธาตุสมมุติมา2ตัวนะครับก็คือธาตุ G นะครับมีเลขอะตอมเป็น11เนาะแล้วก็ธาตุ T นะครับมีเลขอะตอมเป็น25ซึ่งการบอกธาตุสมมุติและบอกเลขอะตอมมานะครับสิ่งที่น้องจะต้องทำได้เลยคือการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับพี่จะเริ่มที่ตัวธาตุ G ก่อนนะครับธาตุ G เนี่ยมีเลขอะตอม11ถูกไหมถ้าน้องนำมาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับตรงนี้จะจัดเรียงได้เป็น2 8 แล้วก็1นะครับซึ่งการจัดเรียงได้เป็น 2 8 1เนี่ยจะเห็นว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนของน้องเป็น1ถูกไหมฮะแล้วตรงนี้เนี่ยมี3ระดับพลังงานแปลว่าเวเลนซ์เป็น1คือหมู่1นะครับมี3ระดับพลังงานคือคาบ3นั้นตัวนี้คือหมู่1คาบ3นะครับซึ่งหมู่1คาบ3คืออะไรก็ลองไล่ดูนะครับมันก็คือลิเธียมโซเดียมถูกไหมหมู่1มันจะเริ่มที่คาบ2นะครับลิเธียมคาบ2โซเดียมคาบ3แปลว่าแท้จริงแล้วธาตุ G ของเราก็คือโซเดียมนั่นเองนะครับส่วนตัว T นะครับตัว T ตัวนี้นะครับเลขอะตอม25เนี่ยถ้าน้องนำมาจัดเรียงเนี่ยมันจะงงๆนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น transition นะครับซึ่งเราควรจะต้องท่องได้นะครับ transition เลขอะตอมตั้งแต่21ไปจนถึง30นะครับ ตัวที่เลขอะตอม21นะครับคือสแคนเดียมนะครับ22ก็คือไทเทเนียมนะครับ23ก็คือ วานาเดียม24คือโครเมียมนะครับ25ก็คือแมงกานีสแปลว่าธาตุ T ของเรานะครับที่มีเลขอะตอมเป็น25เนี่ยขอให้น้องรู้ไว้ว่าตัวนี้นะครับมันก็คือธาตุแมงกานีสนั่นเองนะครับทีนี้พอน้องรู้แล้วว่า G กับ T เนี่ยคือธาตุอะไรนะครับเขาถามสมบัติของธาตุหรือสารประกอบดังกล่าวนะครับข้อไหนถูกน้องมาดูข้อแรกนะครับข้อแรกบอกว่าธาตุ T ซึ่งก็คือแมงกานีสนะครับสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำอย่างรุนแรงนะครับคนที่ทำปฏิกิริยากับน้ำอย่างรุนแรงคือธาตุหมู่1โอเคไหมฮะซึ่งธาตุ T ของน้องเป็นแมงกานีสไม่ใช่หมู่1นะครับดังนั้นข้อ1ผิดเนาะส่วนข้อ2นะครับบอกว่าธาตุ G นะครับกับธาตุ T เนี่ยรวมตัวกันซึ่งน้องครับแค่น้องอ่านว่าธาตุ G กับธาตุ T รวมตัวกันก็ผิดแล้วฮะเพราะธาตุ G คือโลหะถูกไหมธาตุ T ก็โลหะโลหะกับโลหะรวมตัวกันเนี่ย มันเป็นโลหะ2ชนิดอันนี้มันจะไม่เกิดสารประกอบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรวมกันแล้วเป็นสารประกอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อ2ก็ผิดแน่ๆข้อ3นะครับบอกว่าธาตุ T ของเรานำไฟฟ้าได้อันนี้ถูกต้องนะครับเพราะว่า T ของเราคือแมงกานีสเป็นโลหะนะครับนำไฟฟ้าได้และมีเลขออกซิเดชันได้หลายค่าเมื่อเกิดสารประกอบต่างๆนะครับข้อนี้ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าธาตุ transition เนี่ยเป็นธาตุที่มีเลขออกซิเดชันได้หลายค่าเวลามันเกิดสารประกอบนะครับเห็นไหมข้อนี้ถ้าน้องรู้ว่าธาตุสมมุติ G กับ T คืออะไรแล้วจำสมบัติได้นะครับก็จะตอบข้อนี้ได้เลยครับ